คุณเบรนเดนใช่ไหมสวัสดีครับ นะครับ โอเคนะครับผม300กว่าท่าน นะครับ พอดีผม โอ้โหสอน ไม่ได้ค่อยได้ดูช่องของ YouTube ของพวกเรานะครับ ก็เห็น มีคน นำมาลงทำนองว่า ปูจะหนักปูจะหนัก น่าจะเป็นสื่อแน่นะครับ ปูจะหนักนะ นี่นะครับสิ่งบางสิ่งเรา พึ่งปู่ได้เยอะนะ คนจริงกระทิงทองนะครับ เรื่องแบบนี้ต้องให้ปู่นะครับบางทีเราก็ดู ธรรมชาติของการต่อสู้นะ ธรรมชาติของการต่อสู้ว่าเราจะอยู่จุดไหนได้ขนาดไหนในสังคมแบบนี้ สังคมแบบนี้ สังคมคนเหลิง คน มีอัตราสูง คนมีอีโก้สูงในสังคมแบบนี้ มันจะเกิดแต่ความวุ่นวายนะครับ นะฮะ ดังนั้น ถ้าในไทยนี่นะ หมายว่าการต่อสู้กันนี้ถ้าอยู่พื้นที่ในไทยก็ต้องยก ปู่มุนี ครับ เพราะว่าปู่มุนีนี่คือ ที่สุดของ บุคคลที่มีประสบการณ์ ในการใช้ชีวิต ต้องปู่มุนีเลยครับ นะครับดังนั้นปู่มุนีจะมีวิธีการจะมี จิตวิทยาสูงนะครับ มีลุกเล่าลุกชนดีนะครับ ดังนั้นใครก็ได้ครับถ้าเจอเจ้าปู่ ปู่มุนีเล่นเนี่ย คุณก็ไม่ใช่คนดี คุณก็ไม่ได้ใช่คนดีอะไรมากมาย นะครับ ถ้าไม่แย่ไม่สุดจริงปู่ไม่เล่น นะครับ ต่อมาก็คือ บุคคลที่เป็นที่ต้องการของ ขบวนการต่อสู้ฝั่งตรงข้ามลุงพลมากที่สุด คือมาดาม นะครับ มาดาม ปู่เนี่ย ปกป้องมาดามเต็มที่เลยนะครับ ซึ่งพวกเราก็พยายามทุกอย่างนะครับ ที่จะให้ผู้หญิงคนนี้ ที่เราไม่รู้ว่าเป็นใครเนี่ยนะฮะ ให้เขายืนอยู่ ในการต่อสู้นี้ให้นานที่สุด ผมเชื่อว่า แกออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ครับ แต่หัวใจแกเนี่ยไปไม่ได้ หัวใจแกไม่ได้กายแกจะอยู่ตรงไหนก็ได้แต่หัวใจแกยังไปไม่ได้ นะครับ ดังนั้น ปู่มุนีมาดามนี่สายที่ ให้พูดแบบนี้นะครับว่าในสังคมไทยมัน มีขาว แล้วมันมีเข้มๆมาเรื่อยๆเทาๆมาเรื่อยๆก็ dark ดำไม่ใช่ dark ดำนะ dark ก็คือความมืดดำในสังคมไทยเป็นแบบนี้ ดังนั้นเลเวลของ การต่อสู้มันก็มีหลากหลายครับ นะครับ บางครั้ง ในคดีนี้บอกไว้เลยว่า มันไม่ใช่เรื่อง มันมีทุกรสชาติมีทุกระดับ มีแย่มีประมาณว่า deep ลึกสุดเลย dark เลย โหด ในความคิดในคำพูดในการจะ ทำไม เราจะไม่มี ผู้ที่ คนเหล่านี้เขาจะต้องเป็นคนที่หนึ่งถึงแก่นได้เลยสองเขาวางจิตได้ครับ เขาวางจิตได้อันนี้สำคัญนะครับ เขาวางจิตได้เขาไปแป๊บเดียวเขาก็มีวิธีที่จะละทิ้งไว้อะ ซึ่งหลายคนทำไม่ได้ นะครับลงลึกได้แต่เขาขึ้นได้ไว ไม่เคยเห็นใคร มองปู่มุนีไปในทางเสียหายเลย แต่ปู่มุนีสามารถกำจัดคนฝั่งตรงข้ามได้คุณจะมามุกไหน และเรียกว่าคุณจะ มาหยาบมาโลนมาอะไรเนี่ย คุณโหดมา ทางนี้ก็มีโหดไปครับ คุณหยาบมาทางนี้ก็หยาบไป มันถึงยุคตาต่อตาฟันต่อฟัน ด้วยข้อมูลข่าวสารนะครับ ไม่ใช่เกลียดกันจนต้องไปทำนั่นทำนี่ นะครับ ถ้าไม่มีแบบนี้ ไม่ได้นะครับ มันเป็นยุคของมัน ดังนั้นต้องพึ่งถ้าทางแบบนี้ต้องพึ่งปู่มุนี มาดาม ผมไป ทำอย่างนั้นไม่ได้แน่นอนนะครับทำอย่างนั้นไม่ได้แน่นอนนะครับ นั้นต้องเคารพ สองคนเนี่ย ที่อยู่ในไทยนะ ท่านธนันก็ เป็นสายที่ สายฟาดเหมือนกันนะครับแต่ว่า ก็ซอฟๆลง พอประมาณ ซอฟๆลงพอประมาณ นะครับ ต่างประเทศต้องห่วงครับต่างประเทศต้องห่วงครับ เจ้าปู่สัมปทานไปเลยต่างประเทศครับ หมายความว่า อยู่ต่างประเทศมันก็มี สภาวะที่สามารถที่จะ พูดในบางเรื่องได้ นะครับ พูดในบางเรื่องได้ นะครับ ดังนั้นถือว่า ฝั่งลุงพลเองฝั่งนี้ก็โอเคนะ โอเคในการยืนหยัดซดกันนะ ซดกันนะครับ แต่แปลกนะครับเรามีแค่นี้ครับสายฟาดมีเท่านี้ครับ เรายังยืนหยัดกันมาได้ทุกวันนี้ เขาทำงานหนักไหมครับหนักครับเขาเสี่ยงไหมเสี่ยงครับ ถ้าไม่มีได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้ ผมบอกเลยว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่มีท่านเหล่านี้ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าปู่มุนี มาดามนี่เขาก็มีทุกคนก็มีธรรมในใจ เขาลงลึกได้ แล้วเขาก็ วางจิตเป็น นะครับ เขาพร้อมที่จะยืดหยุ่นได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งดูแล้วอ่ะการต่อสู้ครั้งนี้ ก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่ามีเท่านี้ มีเท่านี้ อื่นๆมาสาย เพราะว่าโดยหลักเลยเช่น ผู้พันก็ท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านก็ เป็นที่เคารพของแต่ละคนด้วยความเป็นผู้ใหญ่นะครับ ก็ ถ้าที่ท่านทำอยู่ก็ถือว่าเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงนะครับ นะฮะ แต่ความรัก ใน แนวทางในการต่อสู้เนี่ยทุกคนเป็นหนึ่งเลยครับยืนหนึ่งเลยนะ ยืนหนึ่งนะครับ ถ้าเรื่องผู้หญิง แกร่งอีกคนหนึ่งครับก็คืออยู่ต่างประเทศก็โอเคนะครับก็คือ น้องนุ้ย ข้อมูลดี นะครับ เพราะว่าโดยมาก ผู้หญิง เขาจะถูกในมุมหนึ่งของการต่อสู้เนี่ยส่วนมาก คนที่จะ เคารพหรือผู้ฟังผู้หญิงเคารพผู้หญิงเนี่ย ถ้าสายที่เกียรติ ฝั่งตรงข้ามลุงพลเนี่ย เขาจะไม่ค่อยอันนี้มาก แต่การต่อสู้ก็ยังสำคัญ นะครับ ดังนั้น น้องนุ้ยนี่ก็โอเค นะครับถือว่าทำได้ดีมากเกินคาด ข้อมูลแน่นมากนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะพูดช่องประมาณพวกเราไม่ใช่ช่องใหญ่นะครับ ไม่ถึงแสนสักคนนะ ไม่ถึงแสนสักคนครับปู่มุนีก็ 90,000 อยู่อย่างนั้นครับ แล้วคนเกินแสนก็ไปอยู่ไหนครับ คนเกินแสนไปอยู่ไหน หมายความว่า เขาไม่มากดให้ปู่มุนีให้เกินแสนนะ แล้วเขาไปกดให้ใครสมมุตินะผมก็เริ่มนึกนะ ระดับปู่มุนีมันต้อง 150,000 แล้วแหละมั้ง แล้วเขาไปกดให้ใครแล้วเนี่ย ถ้าเราพยายามนึกถึง FC ลุงพลไง ก็อาจจะเป็นได้ว่าเขาไม่ชอบ เสียงแบบนั้นน่ะ แต่ถ้าพูดเนื้อหาในการต่อสู้ ปู่มุนีควรได้ 200,000 ครับ ท่านธนันขนาดนี้ควรได้ แต่ 8-9 หมื่น นะครับ จริงๆแล้วพูดแบบนี้จำนวนก็ไม่ได้เท่าไหร่ครับผมหมายความว่า ความรัก ความ มีไฟที่จะต่อสู้หรือว่าเขาเรียกว่าคำใช้คำไหนบอกว่า จะอะไรดี ใช้ว่ายืนหนึ่งแล้วกันนะให้ฟังง่ายๆยืนหนึ่ง <coughs> ไม่ถอย นะครับ พวกเราจริงๆหาคนถึงแสนไม่ได้เลยไอ้กลุ่มที่อยู่กันเนี่ย สายฟาดเนี่ยถึงแสนไม่มีสักคนนะ เลย 50,000 ไป แค่2 คนนะ นอกนั้น 40,000 ลง เจ้าปู่ก็ 50,000 ขึ้น นะครับ หมายความว่า พวกที่เราถูกเล่นเจ็ดประจันบานหรืออะไรทำนองเนี้ยจริงๆแล้วเราไม่มีอะไรหรอกครับ เรามีหัวใจแค่นั้นแหละครับ นะครับเรามีหัวใจ นะครับ สุดท้ายนี้ไม่ใช่สุดท้ายนี่พูดซะสุดท้ายเลย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งในการเคลื่อนไหวครับเห็นเจ้าปู่ปู่มุนีกำลัง ร้องเพลงคาราโอเกะบอกว่าฉลองนายเท ฉลองนายเทได้ออกจาก ชีวิตลุงพลอย่างเป็นทางการแล้ว นายเทได้ออกจากชีวิตลุงพลอย่างเป็นทางการแล้ว อ๋อเพราะว่าท่านทนายรัชพลนะครับ ท่านได้เดินทางมานะครับ มีคนบอกว่าก็เกี่ยวกับเรื่อง มา ยืนยันหรือมา ทำเป็น เขาเรียกว่าทำเป็นลายลักษณ์อักษร นะครับ เพื่อให้เห็นการว่าจบกันด้วยดี <laughs> คือจบเส้นทางนะครับจบเส้นทาง คำว่าด้วยดีผมยังไม่รับประกันนะครับ เพราะว่า มันยังมีขบวนการตามจิกตามด่าลุงพลอยู่ นะครับ คุณจะเนียนขนาดไหนก็แล้วแต่ครับ นะครับ อะไรก็แล้วแต่ครับอย่าเงียบครับอย่าเงียบมันจะเป็นประสบการณ์อีกหลายคนครับ อย่าเงียบ ลุงพล จะยังไงถ้าใครมาเป็นทนายต่อไปนะครับ อย่าเงียบ นะครับ อย่าให้ลูกความเดินทางด้วยตัวเองอย่าให้ลูกความถูกกระทำย่ำยีแล้วลูกความก็ ต้องบางครั้งก็ต้องมาตอบโต้บางทีมันผิดพลาดได้ นะครับ นะ แล้วทนายรัชพลก็บอกว่า ก็ให้สัมภาษณ์นะสื่อใหญ่นะ สื่อใหญ่นี่ก็นะ เขาทำงานดีนะสื่อใหญ่นะ <laughs> โอเคฮะมารับข้อมูลก็ไม่เป็นไร อย่าไปเขียนเสียหายให้ลุงพลเลยนะ ขอร้องนะเธอเลิกกันไปเถอะนะมารับข้อมูลตรงไปตรงมาดีกว่านะครับอย่าเลิกนิสัยเดิมๆเลย นะครับ ซึ่งการแถลงนั้นก็ทำให้เราจับประเด็นได้ว่าก็คือ ท่านเองเนี่ยก็ มันมีหลายคดี อย่างที่เราทราบว่าท่านก็ดูแล ก่อนที่จะมีคดีน้องชมพู่มาถึง นะครับพอคดีน้องชมพู่มาถึงทนายอีกท่านหนึ่งจึงเข้ามา เนื่องจากคดีน้องชมพู่เป็นคดีเอก ในเรื่องนี้ นะครับ ดังนั้นความสำคัญอยู่ที่คดีน้องชมพู่นะครับ แต่ทนายรัชพลและก็ทนายสุภเกียรติท่านก็มาก่อนละ ก่อนด้วยเนื้อหาในการต่อสู้มันปรากฏไว มันไปไว ไม่ว่าจะเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่อง อะไรนะดูแลเรื่องบัญชีเงินรับเงินจ่ายเงินบริจาค นะฮะ จนตอนนั้น ทำให้ อะไรนะ เกี่ยวกับภาษีเนี่ยนะฮะ ได้มาพบลุงพลแล้วก็บอกว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย นั่นแหละครับ คือทำอะไรให้มันเข้ากลุ่มเข้าก้อนนะครับ แล้วก็เรื่องพระพุทธรูป ก็เป็นทนายท่านทนายรัชพล นะครับท่านทนายรัชพล ผมจำผิด ก็บอกทักทายได้นะ ส่วนท่านทนายสมเกียรติก็จะดูเรื่องขอนไม้ดูเรื่อง ป่าสงวน เป็นหลัก ป่าสงวนเป็นหลักนะครับ ส่วนคดีที่ยุ่งยากที่ประเทศในโลกนี้ ก็คือคดีน้องชมพู่นะครับ เขาก็จะแบ่งหน้าที่กันอย่างเงี้ย จากนั้นท่านนายรัชพลพอเป็นคดีน้องชมพู่ตั้งแต่ถูก หมายจับมาเป็นต้นมาก็ เป็นการ แสดง กลุ่มทนายอย่างสมบูรณ์ต่อสาธารณะ นะครับต่อสาธารณะนะครับ ดังนั้นทนายรัชพลท่านก็เป็นหนึ่งในทีมงานอย่างที่เราเคยเห็นนั่นแหละครับมาเกี่ยวคดีน้องชมพู่แค่นี้ นะครับส่วนอื่นๆท่านทนายรัชพลก็เป็นพันธมิตรด้วยดีทางหัวใจ นะครับลุงพลอยู่แล้วนะฮะ และเมื่อแถลงเสร็จแล้วท่านก็พูดว่านะครับ ก็เป็นว่าระยะหนึ่งมันมีปัญหาอะไรกันก็แล้วแต่ นะครับจนทำให้มีการแยกกัน แต่ในอนาคตเราก็ไม่รู้นะครับแต่ไม่ใช่คดีนี้นะครับหมายว่าอนาคตทั่วไปนะครับ แล้วก็ลุงท่านทนายก็หลุด บอกว่า ตอนนี้ลุงพลก็ได้ข่าวว่ามีทนายแล้วอะไรนะครับประมาณนั้นนะ ก็ต้องตามดูนะครับแต่เราไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ อันนี้ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ อย่างที่ผมว่าจะห่วงก็ต้องห่วงเนาะเพราะว่าเหลือเวลา40กว่าวัน ที่ต้องส่งการบ้าน นะครับ ส่งการบ้านหมายว่า คำสั่งศาลนะครับ ศาลให้ เดิมทีเนี่ยให้สองฝ่ายเนี่ย ไปสรุป ไปสัมภาษณ์กันเองเนี่ยทนายเนี่ย60ปาก24ปากคนละฝั่งเนี่ย คุณไปสัมภาษณ์กันเองเลยแล้วเรียงลำดับความสำคัญมาเลย เรียงลำดับความสำคัญ พยานไหนสำคัญ มาก1 2 3 4จะเอากี่ปาก มีวัตถุพยานอะไรบ้างในคดีนี้ที่จะยืนยัน ถ้าฝ่ายทนายโจทก์ก็จะยืนยันว่า จำเลยเป็นคนกระทำผิด มีอะไรบ้าง เอามันจะ เพราะว่าท่านทั้งหลายพูดจนสังคมเชื่อว่ามีหลักฐานเด็ดหมดแล้ว อย่าบอกนะว่าเด็ดทั้ง61 ปากเนี่ย เด็ดหมดเลยไม่ได้นะฮะไม่น่าจะใช่ นะครับ ก็ไปเคลียร์มาส่งวันที่31 มกราคม ทีนี้ ลุงพลของเราไม่มีทนายตอนนี้ และ24 ปาก มันมีใครบ้าง มีใครบ้างเราก็ไม่รู้แล้วยังผูกมัด กับทนายท่านเดิมไหม เช่น ได้มาจากแนวการหาข้อเท็จจริงของทนายท่านเดิม และทนายท่านใหม่ก็อยู่ที่ทนายท่านใหม่ ดังนั้น24 ปากก็ถือว่าเป็น มันอยู่คนละส่วนนะครับ ไม่รู้ว่าจะยังใช้หรือเปล่า หรือเปลี่ยนแต่ทนายแต่หลักฐานพยาน24 ปากยังเหมือนเดิม ไม่น่าจะใช่นะ
รวมผิดอัน
ถ้าเป็นเช่นนั้นก็
รวมผิดอัน
ทนายคนใหม่ จะ ปฏิบัติการอย่างไรแล้วก็รอติดตามนะไปคิดมากก็กังวลนะ ครับ แต่ต้องยอมรับนะครับว่าทนายทุกท่านที่จะมายืนหนึ่งกับลุงพลต่อไปเนี่ย ความคาดหวังรุนแรง จากสังคม โดยเฉพาะ FC ลุงพลนะครับดังนั้นมันก็จะต้องมี คำพูดคำบ่นคำนั่นคำนี่คำเสนอแนะต้องมีอยู่แล้วครับท่านต้องทำใจเพราะคดีนี้ไม่ใช่คดีเล่นๆครับ มันผูกไว้ด้วยความคาดหวังที่รุนแรง ที่จริงใจ ดังนั้นถ้าแนวทางไหนที่มันอาจจะเป็นไปใน เฮ้ย มันใช่หรือเปล่าวะ มันทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ผมว่าต้องมีแน่ ต้องมีแน่ นะครับ ที่ในสังคมก็จะ